ทุกคนพี่น้อง ยายทิพย์พามาเก็บมะม่วงอีกแล้ว มะม่วงมหาชนกค่ะ แก่จัดแล้วเด้อจ้าพี่น้องเพีย แก่จัดแล้วนะคะ เพียทุกคน สิสุกแล้วจ้า มะม่วงหาม ต้นน้อยๆต้นเตี้ยๆจ้าทุกคน มหาชนกเลยจ้าเด้อ หน่วยใหญ่ๆหน่วยงามๆจ้ะ มหาชนกค่ะ ลูกโตๆ แก่จัดแล้วค่ะ กำลังสิสุกพี่น้อง รสชาติหอมหวานจ้ะ เป็นมะม่วงพันธุ์ตอนกิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง มะม่วงพันธุ์ตอนกิ่ง ต้นเตี้ยๆจ้า ต้นเตี้ยๆ ปีนี้ไม่ค่อยดกนะคะ แต่ว่าลูกโตมากเลย เอามาฝากพี่ฝากน้อง หมากม่วงจ้าทุกคน มหาชนกค่ะ สำหรับคนมักหมากม่วงสุกเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า